สลายฟิลเลอร์ หน้าหลวมหน้าแก้มทรุดควรฉีดใหม่เปล่าคะ จริงๆ ยาสลายฟิลเลอร์นะ เขาเชื่อว่าฉีดแล้วแบบมันจะแบบละลายคอลลาเจนของตัวเราเองด้วยใช่ไหม เนอะเราก็เชื่อว่าหลังจากฉีดละลายฟิลเลอร์ไปหน้าเราจะแบบเหี่ยวเฉาแล้วก็แบบฝ่อไปหมดเลย ซึ่งมันก็มีคนวิจัยเหมือนกันว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่ขนาดนั้นนะคะ มันไม่ได้ทำลายคอลลาเจนเราไปหรอกบางที มันทำให้คอลลาเจนเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเหมือนมันไปแบบไปช่วยกระตุ้นอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกังวลว่าเราสลายฟิลเลอร์ไปแล้วหน้าเราจะแบบโพรกพรากไปกว่านี้หรือเปล่าหมอคิดว่ามันอาจจะดีขึ้นได้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้ทำไมถึงสลาย ถ้าสลายเพราะหนูไม่ชอบแก้มส้มค่ะ ฉีดมาแล้วมัน อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าที่เราสลายเพราะอะไร เพราะคุณหมอเขาฉีดตื้นค่ะ แต่หนูอะอยากจะเสริมใหม่เพราะหนูอยากจะฉีดหนุนลึกอะไรเงี้ยก็ฉีดใหม่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่จะฉีดใหม่เนี่ยขอให้ห่างจากเวลาที่สลายฟิลเลอร์ไปแล้วอะ สัก2 อาทิตย์อะนะคะ เพราะว่าตัวยาสลายฟิลเลอร์มันยังแบบยังทำงานอยู่เนาะ คือมันยังฉาบอยู่ในผิวอะเราไปฉีดฟิลเลอร์เข้าไปใหม่มันอาจจะละลายฟิลเลอร์ที่เราเพิ่งฉีดเข้าไปด้วยก็ได้นะคะนะเพราะฉะนั้นควรฉีดใหม่หรือเปล่า ถ้าหนูผิดหวังมาก่อน ฉีดแล้วต้องไปสลาย เพราะมันไม่ได้อย่างที่ต้องการหรือว่ามันทำให้หน้าใหญ่หน้าล้น แล้วหนูมารู้ใหม่แล้วว่า ฉีดขมับก่อนสิจ๊ะ <laughs> ฉีดขมับขึงหน้าขึ้นไปก่อนสิจ๊ะ ฉีดตรงนี้สิจ๊ะ แล้วหน้าแก้มฉีดทีหลัง หน้าแก้มทรุดไม่ใช่ หนูหน้าแก้มทรุดแล้วยัดหน้าแก้มอย่างนี้เลย หนูก็จะไม่สวยแล้วหนูก็จะรู้สึกว่าฉีดไปแล้วก็แบบโหผิดหวังมากเกลียดเกลียดฟิลเลอร์ไม่เอาไม่ต้องมีใครมาชวนฉันฉีดหรอกอะไรเงี้ย เนาะซึ่งมันไม่ใช่นะมันขึ้นอยู่กับ การวางยา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าดูรู้สึกว่าหน้าหลวมแล้วอยากเติมนะ ก็มาเติมได้ แต่ต้องเติมให้ถูกชั้นนะคะ